จบปะเนี่ยออยเครียดมากคือเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีค่ะ หนุ่งหนิงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นพริตตี้ เอ็ม ซี ค่ะ โรดโชว์แน่นอนว่า outdoor อยู่แล้ว ต้องเจอแดดบ่อยมาก จุดจุดดำๆใช่ไหมคะ เยอะเราเหมือนแบบอายุเราเริ่มมากขึ้นด้วย มันก็จะเป็นจุดกระดำกระด่างง่ายขึ้น จบปะเนี่ยออยเครียดมากคือเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิด เนื่องจากว่ามีประสบการณ์การทำงานมา สิบ กว่าปี
กระตุ้นสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิวหนังนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการดีท็อกผิวด้วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น และที่สำคัญเรามีในส่วนของการต้านอนุมูลอิสระให้กับผิวด้วยค่ะ
จริงๆ แล้วร่างกายเรามีร่างกายเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเราควรมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อย่าเห็นแก่ของถูกค่ะ เพราะบางทีเราจ่ายน้อย แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับกลับมามันอาจจะเป็นผลเสีย แล้วก็อาจจะเสียตังค์เพิ่มมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายเราค่ะ